แชร์พิกัดที่พักเซี่ยงไฮ้ที่เราไปพักมาทริปล่าสุดประทับใจมาก ห้องพักดี โลเคชั่นเลิศแถมมีชักโครกอัตโนมัติด้วย โรงแรมอยู่ใกล้กับ Metro People Square แบบเดินแค่ 3 นาที ที่สำคัญอยู่ใกล้ร้านอร่อยและร้านดังในระยะที่เดินไปได้ ที่นี่ The Treasury Hotel ชื่อเต็มจะยาวหน่อยตามที่ขึ้นไว้ให้นี้เลยนะ ซึ่งตัวโรงแรมเนี่ยเราว่าค่อนข้างใหม่ การตกแต่งก็สวยทันสมัย พนักงานอาจจะพูดภาษาอังกฤษไม่คล่องมาก แต่เขา welcome ที่จะบริการดีเลย ส่วนนี้จะเป็นโลเคชั่นโรงแรม เดินไปทางนี้จะเป็นหนานจิงลู่กับร้านอาหารดังๆ ไปทางนี้จะเป็น Metro กับห้าง Raffles City ด้านหน้าโรงแรมก็มีมินิมาร์ทกับร้านอาหารเยอะมาก ที่เห็นตรงหัวมุมถนนนั้นก็จะเป็นร้านชาจี และในส่วนของห้องพักเรานอน 6 คืนสบายมากๆ ห้องกว้าง เตียงนุ่ม มีโซนให้นั่งพักผ่อนและนั่งทำงาน ระบบไฟทุกอย่างจะควบคุมผ่านปุ่มหัวเตียง แม้กระทั่งผ้าม่านก็เป็นระบบอัตโนมัติหมดเลย นอกจากนี้ในห้องพักเขาก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกให้ครบ มีน้ำเปล่า ชากาแฟเติมให้ทุกวัน มี bathrobe มี slipper และยังมีแม่บ้านมาทำความสะอาดให้ทุกวันด้วย ส่วนในห้องน้ำก็ขนาดกำลังดีไม่เล็กเกิน แยกโซนเปียกโซนแห้งได้ดี แถมมี amenity ให้ครบทุกอย่าง และส่วนกลางก็มีห้องซักผ้ากับเตารีดให้ใช้ แถมมีฟิตเนสด้วย ถ้าใครจะมาเที่ยวเซี่ยงไฮ้ลองตามมาพักที่นี่ดูนะ คือดีมากจริงๆ